สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ วันนี้นิดพามาชมหน้างานนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจทางบ้านแล้วนะคะ ก็พามาชมหน้างานที่หนองลุมพุกนะคะ ค่ะ วันนี้นี่จะพาไปชมหน้างานว่างานเรามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อ๋อ คณะกรรมการนะคะ เขาจะมาปักแนวให้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะกลับกล้องให้ชม ค่ะ นี่ก็พามาดูแนวถนนนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ย้ายรถมาตั้งแต่วันที่ 20 เมื่อวานนี้วันที่ 27 นะคะ วันที่ 26 อ๋อ ย้ายรถมาวันที่ 26 นะคะ ค่ะ นี่ก็จะพามาชมหน้างานนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะโรยลูกรังนะคะ แต่ไม่ใช่นะ ฟีนขึ้นเลยนะคะ ใช้รถฟีนขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราจะไปทำแนวก่อนนะคะ ทำแนวถนนก่อนนะคะ เอา มาถึงตรงนี้เขาจะทำยังไงกันนะคะ เดี๋ยว ไปนี่ แล้วไปไหน เดี๋ยวนะคะ ไปโน่นหรือเปล่า หรือว่าไปนี่ เดี๋ยวนะคะ ต้องไปถามช่างก่อน ไปถามผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ว่าจะขุดไปแนวไหนนะคะ ดูลักษณะแล้ว น่าจะไปกับป่ายูคาหรือเปล่านะ หน้างานน่าจะเป็นแนวนี้นะคะ แนวป่ายูคาเนาะ หรือว่ายังไง หรือมานี่ แนวถนนนะคะ ไม่รู้ว่า ค่ะ เราก็เคลิ่งนะคะ เป็นรูปถนนไว้แล้วนะคะ รองานแมคโครนะคะ รถไถก็จะเคลิ่งไป แล้วก็นี่จะพาไปชมนะคะ จะเดินดู อันนี้เป็นแนวถนนนะคะ ที่คณะกรรมการมาปักให้นะคะ แมคโครจอดนะคะ เพราะว่าลูกปืนโรลลิ่งแตกนะคะ ก็ไปซื้ออยู่นะคะ ไปซื้อที่สกลนครนะคะ เจ๊กับเฮียก็ไปซื้อที่สกลนะคะ นี่ก็มาดูงานถนนนะคะ จะไปตรงนี้ ระยะทางประมาณ 600 เมตรนะคะ ประมาณ 600 เมตรที่รับเหมามานะคะ ก็กว้าง มันจะมีช่วงประมาณ 75 เมตร กว้าง 5 เมตรนะคะ ยาว 75 เมตร ที่เหลือก็จะ 4 เมตรนะคะ กว้าง 4 เมตรค่ะ ก็จะยาว 525 เมตรนะคะ เพราะว่าเจ้าของที่เขานะให้ประมาณนี้นะคะ บริจาคมานะคะ ตอนแรกนี่เข้าใจว่าจะเลี้ยวนะคะ ไม่ใช่นะคะ ตรงไปเลยนะคะ มันจะเป็นแนวถนน 500 เมตรก็จะ 600 เมตรก็จะยาว โอ้ ยาวพอสมควรอยู่นะคะ พาไปชมก่อน ดูหน้างานก่อนนะคะ พอดีวันนี้รถแมคโครนะคะ ลูกปืนแตกนะคะ ทำงานก็ไม่ได้ก็เลย เจ๊กับเฮียไปซื้ออยู่นะคะ ที่สกลนคร ประมาณนี้ค่ะ นี่พามาชมนะคะ มาชมว่าก่อนทำนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ แล้วหลังทำจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็พามาชมนะคะ หน้างานนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองลุมพุก ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครค่ะ ทะลุเลย เบิกป่า ตีป่าออกค่ะ จะทะลุเส้นนี้ ถึงสวนมันค่ะ ถึงตรงนี้ค่ะ หน้างานก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต้องรอถามพี่แรมก่อนมือรถไถนะคะ ว่าคณะกรรมการเขาให้ไปถึงไหนนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้มานะคะ เมื่อวานนี้โดดงานนะคะ ลาทั้งลาทั้งโดด ไปช่วยงานแต่งนะคะ คุณนาเนียงนะคะ เผื่อเสร็จงานแล้วก็เก็บ อุปกรณ์นะคะ ก็ เกือบทั้งวันนะคะ เมื่อวานนี้ ค่ะ พอดีรถไถ ค่ะ พี่แรม จะมาดูให้นะคะ ว่าถึงไหน อันนี้ก่อนทำนะคะ นี่มา ถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ทำถนน ค่ะ วันนี้เสร็จภารกิจแล้วนี่ก็เพิ่งมานะคะ เที่ยงนะคะ เกือบเที่ยงนะคะ ค่ะ ก็ถ่ายมาแล้วนะคะ ค่ะ หน้างานนะคะ นี่ก็พามาชมหน้างานนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ จะทำติดแดนนะคะ ติดแดนมานะคะ มาถึงตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวขวามานะคะ ค่ะ แล้วก็จะไปถึงต้นยูคานะคะ ไปถึงตรงยูคาสุดแล้วก็เลี้ยวขวา ก็เป็นเสร็จนะคะ งานหน้างานนะคะ นิดพามาชมหน้างานนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะขุดนะคะ ขุดเนี่ย ตรงนี้ขุดหมดเลยนะคะ ที่มองเห็น ค่ะ มองเห็นเนี่ยค่ะ ตามชนแดนเลยนะคะ เนี่ย ชนแดนแล้วก็จะนี่จะพากลับไปเดินมา600 เมตรแล้วนะคะ600เพราะว่ามันจะถนนมันจะไป600กว่าเมตรนะคะ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาถึงต้นยูคาที่เรามองเห็นนู่นนะคะ ค่ะ600กว่าเมตร ประมาณนี้เนี่ยค่ะ จะทำถนนทำมาตรงนี้เลย ต้นไม้นี่ก็จะเคลียริ่งออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นิดไม่ได้มานะคะ พี่แรมกับเจแล้วก็เฮียนะคะ ว่านิดลางานนะคะทั้งลาทั้งโดนค่ะ นี่เป็นแดนนะคะ เป็นคันรั้วแดนนะคะ เป็นแดนนะคะ เราก็จะทำใส่แดนเลยแต่ละคนนะคะ เอาคนละครึ่งนะคะ ถ้า4 เมตรก็ฝั่งละ2 เมตร นะคะ ก็ เสียสละที่ดินนะคะ ก็ทำถนนเพื่อจะได้ สะดวกในการสัญจรผ่านไปผ่านมานะคะ ได้ประโยชน์ร่วมกัน เพราะว่าถนนมันเข้ายากมันไม่มีทางเข้านานะคะอบตเราก็เลย อบตหนองลุมพุกก็เลยเขียนโครงการเข้าไปขอทางหน่วยงานราชการนะคะ ของอบตเรานะคะ ก็ได้ถนนเส้นนี้มาได้งบประมาณมานะคะ เพื่อจะ มาพัฒนานะคะ ให้ชาวบ้านชุมชนเราได้ใช้สอยประโยชน์นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถนนนะคะ
มันคือต้น
แต่ว่าระหว่างที่นิดพามาดูถนนแล้วก็มาดูผลอะไรนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกอะไรนะคะพี่แรม
จัก
โอ้โห ไม่เคยเห็นเหรอ
แม่เด็ดมาหน่วยหนึงอ่ะเดี๋ยว
ลูกอะไรนะเนี่ย เขาเรียกลูกอะไรนะ ต้นอะไรเนี่ย มันเป็นหนามหรือเปล่า ไม่มี
ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเนี่ย
โอ้โห ไหนพี่แรม
ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้า
ค่ะ
ไม่น่าจะกินได้แข็ง
นึกว่าพี่แรมเรียกอะไรนะคะ เรียกมาดูผลไม้ป่านะคะ แต่ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ ก็ใครรู้นะคะ ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ เหมือนส้มโอเลยพี่แรม
แต่มันบ่แม่น มันแข็ง
เนาะ เหมือนส้มโอ ค่ะ ไม่รู้ผลอะไรเหมือนกันนะคะเนาะ ค่ะ หลังจากนี้พามาชมนะคะ ถนนที่เราจะทำไปแล้วก็แวะดูผลไม้ป่านะคะ ที่มองเห็นนะคะ นี่นะ นี่ก็ไม่รู้จักหรอกค่ะว่าผลไม้อะไรนะคะ ค่ะ ก็แปลกดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ เส้นทางนะคะ ที่เราจะทำงานก็ประมาณนี้นะคะ รับเหมามานะคะ ถนนยาว 600 กว่าเมตรนะคะ นี่ก็พามาชมก่อนนะคะ หน้างาน แล้วก็มารอติดตามชมผลงานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เวลาทำเสร็จนะคะ เราก็ทำตามงบนะคะ สวยไม่สวยก็อยู่ที่งบประมาณ แต่ก็จะพยายามนะคะ ให้น้องแมคโครทำออกมาให้ดีที่สุดนะ ถ้างานเสร็จนะคะ นี่ก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.สวัสดีค่ะ